ไม่ว่าจะวัยเยาว์วัยรุ่นหรือวัยไหนๆ เราคงเคยได้ยินค่านิยมที่เชื่อกันมานานมากในสังคมบ้านเราที่ว่าการเรียนสายสามัญสู่เส้นทางปริญญานั้นมีโอกาสในเรื่องอาชีพการงานที่รุ่งกว่าการเรียนสายอาชีพ วัยรุ่นไทยส่วนใหญ่จึงมักถูกเชียร์ให้มุ่งสู่สายสามัญกันเป็นจำนวนมาก ถ้าดูจากข้อมูลประมาณการแรงงานจบใหม่ มีคนเรียนจบสายอาชีพอยู่แค่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น คน ในขณะที่สายสามัญเรียนจบในระดับปริญญาตรีมีสูงถึงมากกว่า สองแสนแปดหมื่น คน คือมากกว่าสายอาชีพถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราคงจะเห็นข่าวกันว่าสายสามัญทุกวันนี้มีการผลิตบัณฑิตจนล้นตลาดแรงงาน แตกต่างจากสายอาชีพซึ่งผู้เรียนมีอัตรามีงานทำสูงกว่า แถมบางสาขายังเป็นที่ต้องการอีกมาก ชนิดที่ว่าแค่เข้าไปเรียนวันแรกก็เริ่มมีเงินเดือนกันแล้ว หรือบางสาขาเรียนไปยังไม่ทันจบก็มีตำแหน่งงานและเงินเดือนดีๆรออยู่ ทีมงานแนะนาวจึงจัดทำแนะนาวโพลเพื่อสำรวจความคิดเห็นของคนในปัจจุบันว่าคิดยังไงในประเด็นนี้ ผลโพลของเราชี้ชัดว่ากลุ่มตัวอย่างสูงถึง หกสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยังคงเชื่อว่าการเรียนสายสามัญเป็นหลักประกันอนาคตที่ดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความเชื่อนั้นมันจะเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนในพศนี้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการแนะนาว รายการที่ช่วยให้น้องๆทุกคนเนี่ยได้รู้จักพรสวรรค์และความถนัดของตนเอง เพื่อมุ่งสู่สายการเรียนที่ใช่ ตอบโจทย์ให้กับตัวเอง และความต้องการของโลกอนาคตค่ะ
ครูพี่บิมผู้เชี่ยวชาญด้านการค้นหาพรสวรรค์ที่ศึกษาด้านนี้มาอย่างลึกซึ้งและยังเป็นผู้ให้คำแนะนำแก่วัยรุ่นมาอย่างโชคโชนเกี่ยวกับเครื่องมือที่ช่วยให้แต่ละคนรู้จักตัวเองให้มากยิ่งขึ้น
แนะนำในซีซั่นแรกนะคะ เราสอนให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักพรสวรรค์ของตัวเอง แล้วก็เลือกเรียนในสายสามัญกันไปแล้ว แนะแนวซีซั่นนี้จะพาทุกคนไปรู้จักการเรียนสายอาชีพกันบ้าง บอกได้เลยนะคะว่ามีข้อดีและเด็ดไม่แพ้สายสามัญเลยค่ะ
ในวันนี้เราอาจรู้สึกว่าเศรษฐกิจกำลังตกต่ำกันไปทั้งโลก แต่ผลวิจัยชี้ว่าเศรษฐกิจโลกในอีก สาม ปีข้างหน้า มีแนวโน้มจะกลับมาขยายตัวโดยเฉลี่ย สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยเทคโนโลยีล้ำสมัยหลายแขนงจะเข้ามาพลิกโฉมภาคอุตสาหกรรม หนึ่งในนั้นก็คือ เทคโนโลยียานยนต์สมัยใหม่ ดังนั้นคนที่มีความรู้ ทักษะ และความสามารถอย่างเท่าทันเทคโนโลยียานยนต์ ย่อมจะกลายเป็นที่ต้องการอย่างมากในอนาคตอันใกล้ วันนี้ครูพี่บิมจะพาทุกคนมารู้จักกับสาขาวิชาเทคโนโลยียานยนต์ วิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการ ซึ่งมีหลักสูตรทวิภาคี ร่วมกับบริษัทยานยนต์ชั้นนำสัญชาติเยอรมัน เราไปสำรวจเจาะลึกกันดีกว่า
จริงๆแล้วในเรื่องของการศึกษาระบบทวิภาคีที่จัดการเรียนการสอนอยู่นี้นะครับ เป็นความร่วมมือนะครับ อยู่หลายภาคส่วนพอสมควร เริ่มต้นจากบริษัท Mercedes-Benz แล้วก็ตามด้วยวิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการ เราต้องการจะผลิตเด็กนักเรียนของเรา ซึ่งจบการเรียนการศึกษาในระดับปวสแล้วนะครับ เพื่อเข้าไปสู่ในสถานประกอบการ การจัดการเรียนการสอนก็มีส่วนของหอการค้าไทยเยอรมันเข้ามาดูแลเริ่มด้วย เพื่อให้คุณภาพของเด็กเนี่ยใกล้เคียงหรือตามมาตรฐานของเยอรมันมากที่สุด certificate อันนี้ซึ่งได้จากรัฐบาลของเยอรมันนะครับที่เป็นคนเซ็นให้เนี่ยก็สามารถเอาไปแสดงในสถานประกอบการหลาย ๆ ที่เพื่อเข้าทำงานได้ ในระหว่างเรียนก็มีเงินสนับสนุนการศึกษา
รู้ถึงโอกาสดีๆ อนาคตรุ่งๆ ที่เป็นไปได้จากการเรียนที่นี่กันไปแล้ว เดี๋ยวครูพี่บิมจะไปนั่งคุยกับน้องๆ ทั้งคนที่กำลังเรียน และคนที่นึกสนใจอยากมาเรียนที่นี่บ้าง ลองมาดูกันสิว่า คนที่เขากำลังเรียนอยู่ที่นี่ เขามีพรสวรรค์อะไรอยู่เบื้องหลัง ส่วนคนที่อยากเรียนนั้น พรสวรรค์ที่มีจะเอื้อให้ไปต่อไหวหรือเปล่า อีกเดี๋ยวเดียวได้รู้กัน strengthsfinder แบบทดสอบทางจิตวิทยาเพื่อค้นหาพรสวรรค์ จะแสดงผลโดยจำแนกพรสวรรค์ออกเป็น สามสิบสี่ คุณสมบัติใน สี่ กลุ่ม หรือที่ครูพี่บิมชอบเรียกว่า สี่ บ้าน strengthsfinder วิจัยและพัฒนาโดยทีมนักวิจัยจากแกลลับ ซึ่งเชี่ยวชาญเรื่องการพัฒนาคนมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า หรือกว่า เจ็ดสิบ ปีก่อน ปัจจุบันมีผู้ทำแบบทดสอบนี้ไปแล้วกว่า ยี่สิบหก ล้านคนทั่วโลก ลองมาดูกันสิว่า พรสวรรค์ทั้ง สี่ กลุ่ม หรือ สี่ บ้านนี้จะมีความโดดเด่นแตกต่างกันอย่างไร พรสวรรค์กลุ่ม Executing มีลักษณะโดดเด่นแบบนักปฏิบัติ ครูพี่บิมชอบเรียกผู้มีพรสวรรค์กลุ่มนี้เป็นอันดับต้นๆว่า บ้านมือ พรสวรรค์กลุ่ม Influencing บ้านปาก มีลักษณะโดดเด่นแบบนักสื่อสารชักจูงใจ พรสวรรค์กลุ่ม Relationship Building บ้านใจ มีลักษณะโดดเด่นแบบนักสร้างความสัมพันธ์ และพรสวรรค์กลุ่ม Strategic Thinking บ้านสมอง มีลักษณะโดดเด่นแบบนักคิดเชิงกลยุทธ์ วันนี้ครูพี่บิมได้ชวนน้องๆ ที่กำลังเรียนอยู่ในสาขาวิชาเทคโนโลยียานยนต์ วิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการ ได้แก่น้องกาฟิล และน้องบุ้งกี มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์การเรียนในสาขาวิชานี้ พร้อมกับค้นหาพรสวรรค์ และทำความรู้จักตัวเองให้มากขึ้น
ผมชื่อนายธนพลศรีมานะครับ ชั้นปีปวสสองครับ สาขาช่างยนต์อายุ ยี่สิบ ปีครับผม ก็มีใจรักในสายนี้อยู่แล้วครับ ทำรถซ่อมรถทำกระจุกกระจิกอยู่บ้านของตัวเองอยู่แล้วครับ ชอบเรียนไปก็สนุกครับ เมื่อก่อนเคยเป็นครับ ออกไปแว้นอย่างเดียวเลยเคยเป็นเมื่อก่อน เดี๋ยวนี้หันมาแบบว่าศึกษาข้อมูลเชิงลึกหน่อยทำเองอย่างเงี้ยครับ พ่อแม่ก็ภูมิใจมากครับ ได้มาอยู่ตรงจุดนี้ก็คือแบบว่าเหมือนหาเลี้ยงตัวเองได้เลย ไม่ต้องไปขอตังค์พ่อแม่แล้ว
หนูชื่อกชกรแก้วมณีนะคะ ชื่อเล่นชื่อบุ้งกี่ค่ะ มีแต่คนถามว่า เอ้าทำไมผู้หญิงมาเรียนช่างยนต์แล้วมาคนเดียวด้วย เขาก็ถามกันทุกคนไม่มีใครไม่ถามเลยค่ะ หนูก็ตอบอย่างเดียวว่าหนูชอบและหนูอยากมาเรียน หนูก็มั่นใจ
นอกจากนี้ครูพี่บิมยังได้ชวนน้องข้าวเหนียว และน้องโชกุน มาร่วมพูดคุยเพื่อให้น้องๆทั้งสองคนได้รู้จักพรสวรรค์และความถนัดของตัวเอง รวมไปถึงได้มาดูการเรียนการสอนของสาขาวิชาเทคโนโลยียานยนต์กัน ณสถานที่เรียนจริง เพื่อเป็นไอเดียและทางเลือกในการศึกษาต่ออีกด้วย
พิชาวี รุ่งวิบูลย์คุณค่ะ ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนศรีบุญญานนท์ค่ะ ชั้นม สาม ค่ะ ก็คือว่ายังไม่รู้ว่าตัวเองจะไปต่อม สี่ ที่ไหนอะค่ะ ไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร ควรจะไปต่อสายไหนค่ะ
ภูเดชาหอมศิลป์ครับผมมสามโรงเรียนศรีบุญญานนท์ครับ ยังไม่รู้จะไปไม่รู้ว่าต้องเข้าที่นู่นที่นี่ที่ไหน ก็อาจจะไปสี่ห้าหกต่อครับผม
เข้าใจเข้าใจเข้าใจได้
ครูพี่บิมเริ่มต้นพูดคุยกับน้องๆแต่ละคน ด้วยคำถามง่ายๆ อย่างการรู้จักตัวเองมากน้อยแค่ไหน โดยให้น้องกาฟิลและน้องบุ้งกีหยิบยกประสบการณ์การเลือกสายการเรียนมาแบ่งปันให้น้องข้าวเหนียว และน้องโชกุนเป็นไอเดีย
น้องเนี่ย สองจิตสองใจแล้วอยู่ในห้วงเวลาแห่งการอยู่หน้าผา
ค่ะ
หน้าผาของน้องก็คือจะสายสามัญต่อม สี่ ม ห้า ม หกไหมหรือว่าจะสายอาชีพดี
ค่ะ
ดีไหมก็ให้พี่บุ้งกี่กับพี่ฟิวเนี่ยอธิบายให้น้องฟังเนาะ
ช่วงนั้นค่ะหนูน่ะเป็นคนที่แบบว่าคิดว่าชีวิตเราเนี่ยจะไปทั้งสายสามัญหรือจะไปสายอาชีพดี ถ้าเราเลือกเรียนสายอาชีพ เราสามารถนำอาชีพเนี้ยไปประกอบอาชีพในยามที่เราแบบอายุมากๆได้
ตอนนั้นน่ะเพื่อนคนอื่นว่าไงสนับสนุนหรือยังไงกันไหม
ไม่มีใครสนับสนุนเลย
เออ
จริงๆมีแต่พ่อแม่
แล้วตอนเลือกที่จะตัดสินใจว่าไปสายอาชีพอะไอเดียตอนนั้นนะบุ้งกี่จะเรียนเอกอะไรสาขาอะไรเพราะมันเยอะมาก
ตอนนั้นก็เลือกเป็นสายช่างยนต์ค่ะซ่อมรถ
เออทำไมอะ
ปวช ก็แบบเป็นคนชอบด้วยส่วนตัวค่ะคุณพ่อก็เรียนสายนี้เหมือนกัน
อันนี้เป็นชีวิตพี่บุ้งกี่อ่ามาค่ะเอาของพี่ฟิวบ้าง
ช่วงมสามก็คือติดเพื่อนเฮลเฮลกับเพื่อนเนี่ยครับทำรถเล่นรถกันไปเรื่อย
รถอะไรตอนนั้น
ตอนนั้นจะเป็นรถมอไซค์ครับเล่นรถมอไซค์กันอย่างเดียวเลย
เล่นกันไหนไหนลองเล่าบรรยากาศสิเผื่อโชกุนจะมีไอเดีย
ก็คือว่าแต่งเติมทำกันเองอยู่บ้านกับกลุ่มเพื่อนปรึกษากันเติมนู้นนิดนิดหน่อยแล้วก็ออกไปลองกันหลังถนนอะไรเงี้ยครับทำกันก็ตั้งแต่ช่วงเข้ามัธยมครับพอช่วงใกล้จะจบมสามพ่อก็เริ่มถามแล้วจะไปทางไหนดีผมก็บอกว่าไปทางช่างดีกว่าครับผมชอบทางนี้ถ้ามาทางช่างผมชอบอยู่แล้วเรียนไปก็สนุกครับเข้าใจ
เอออยากให้พี่ลองแชร์กับน้องว่าถ้าให้น้องต้องคิดอ่ะมันควรต้องแบบตัดสินใจยังไงหรอ
ต้องถามตัวเองก่อนว่าเราชอบทางไหนเราชอบทำอะไรมากกว่าแล้วเราก็เลือกทางเรียนให้ตรงสายที่เราชอบครับมันจะมีความสุขมากกว่า
มาโชกุนค่ะตอนนี้ค่ะคิดว่าตัวเองแบบน่าจะแบบทำอะไร
โดยส่วนตัวผมจะชอบเอ่อพวกแนวออก ผจญภัยไม่ต้องสบายมากครับผมเพราะว่าผมคิดว่าความสบายอ่ะบางเรื่องถ้าเกิดเราสบายมากเกินไปเราก็ถ้าเกิดวันหนึ่งเราเจอเรื่องลำบากเราจะปรับตัวเข้าหามันได้ยากครับ
คราวนี้มาสู่ข้าวเหนียวกันดีกว่าอ่าไหนข้าวเหนียวลองบอกสิว่าตอนนี้ มีไอเดียอะไรบ้างที่ชอบและคิดว่าตัวเองอ่ะอยากจะเรียนหรือว่าเป็นอาชีพในอนาคต
ตัวเองอยากเป็นผู้พิพากษาเป็นหมอค่ะ แล้วก็เรียนช่างยนต์แบบพวกพี่ๆด้วยค่ะ
ช่างยนต์ของพวกพี่ๆก็สนใจเหมือนกันทำไมถึงอยากเป็นสามอาชีพนี้
ผู้พิพากษาที่อยากเป็นเพราะว่าชอบความยุติธรรมค่ะ ส่วนหมอเป็นความหวังของคุณตาคุณยายอะค่ะ ช่างยนต์ก็มีคุณแม่เป็นไอดอลค่ะ
มีคุณแม่เป็นไอดอลเออ
หลังจากที่น้องๆแต่ละคนได้เล่าถึงประสบการณ์การเลือกสายการเรียน ความชื่นชอบ และอาชีพที่อยากเป็นกันไปแล้ว ครูพี่บิมได้เฉลยถึงจุดมุ่งหมายของการถามคำถามเหล่านี้ให้คลายสงสัย
สังเกตไหมว่าคำถามของพี่บิมนะมันเป็นคำถามที่เกี่ยวกับชอบอะไร ถนัดอะไรฝันอยากจะเป็นอะไรที่มีแต่ความแบบความสุขเป็นรอยยิ้มว่าถ้าเกิดเราทำแบบนั้นได้เราจะมีความสุขจริงๆแล้วอันนี้มันเป็นพื้นฐานของพรสวรรค์ที่เรามีอยู่ในตัวเองของเราทุกคนหน้าที่ของครูก็คือทำให้พวกเราอ่ะค้นพบพรสวรรค์ที่มีอยู่ตัวเรา ค้นพบก่อนรู้จักตัวเองก่อนแล้วก็พัฒนาพรสวรรค์นั้นไปสู่การเรียนแล้วก็สู่อาชีพที่แบบว่าทำแบบนี้ทุกๆวันแล้วมีความสุขทำแบบนี้ทุกวันแล้วเป็นอาชีพได้ทำแบบนี้ทุกวันแล้วก็ได้ตังค์เพราะฉะนั้นก็ได้เวลาที่ทุกคนจะค้นหาพรสวรรค์ของตัวเองแล้วมาเรียนรู้จักพรสวรรค์ของเขาเพื่อมุ่งสู่ความสำเร็จกันค่ะ
น้องๆทั้งสี่คนได้แยกย้ายกันไปค้นหาพรสวรรค์ของตนเองอย่างตั้งอกตั้งใจ ผ่านการทำแบบทดสอบ strengthsfinder ซึ่งน้องๆต้องตอบคำถามกันทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ข้อ แต่ก่อนที่เราจะไปดูว่าน้องๆแต่ละคนจะมีพรสวรรค์ด้านไหนกันบ้าง เราลองมาดูความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่กันก่อนดีกว่า ว่าคนที่เรียนสาขาวิชาเทคโนโลยียานยนต์น่าจะมีพรสวรรค์บ้านไหนกันนะ ซึ่งจากผลสำรวจแนะแนวโพลคนส่วนใหญ่คิดว่าผู้เรียนสาขาวิชานี้น่าจะมีพรสวรรค์ของบ้านมือและบ้านสมองเป็นหลัก ซึ่งน้องกาฟิลและน้องบุ้งกีจะมีพรสวรรค์ของบ้านมือหรือบ้านสมองหรือไม่นั้น เรามาดูกันเลย
และหลังจากที่เราได้ทำแบบทดสอบค้นหาพรสวรรค์กันแล้วก็จะออกเป็นรายงานที่เป็นชื่อของแต่ละคนโดยแสดงผลของพรสวรรค์ห้าลำดับที่เป็นตัวตนของเรามากที่สุดลองอ่านดูแล้วว่า เป็นยังไงบ้างมันตรงมันแม่นไหมมันมีตัวไหนที่มันโดดเด่นไหม
มีค่ะมีเยอะด้วย
มีครับมีตรงกับตัวเราบ้างครับ
ใช่ค่ะ
มี
มีค่ะ
พี่โจกุลเป็นไง
เยอะมากเลยครับ
พี่ฟิวลองเลือกพรสวรรค์มาสิ
มันจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีครับผมมองโลกในแง่ดีมากจะยอมรับในตัวผู้อื่นได้ง่ายครับแล้วก็ชอบเข้าสังคมเข้ากับคนอื่นได้ง่ายก็จะดีตรงที่ว่าแบบมีคนให้ปรึกษาเยอะทำงานพลาดนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่ก็ยังมีรุ่นพี่คอยให้ปรึกษาแบบว่าควรจะแก้ยังไงดี
ถ้าย้อนกลับมาของบุ้งกีหนูมีพรสวรรค์ของนักปรับปรุงแก้ไข
ค่ะ
เขาบอกว่าพรสวรรค์ของนักปรับปรุงแก้ไขอ่ะเจอปัญหาเยอะๆอ่ะไม่เบื่อจริงไหมอ่ะ
ก็จริงนะคะ
ถึงแม้น้องกาฟิลและน้องบุ้งกีจะมีพรสวรรค์ที่แตกต่างกันออกไป แต่ครูพี่บิมก็ได้อธิบายให้น้องๆได้เข้าใจ ถึงการเอาพรสวรรค์ที่แตกต่างมาปรับใช้ในสถานการณ์เดียวกัน
ถ้ามองถึงพรสวรรค์ของผู้มีความรับผิดชอบ ถ้าเขารับปากแล้วอ่ะเขาจะทำมันสำเร็จ สิ่งที่ต้องรับผิดชอบในการเป็นช่างยนต์ กฎกติกามันต้องมีอะไรบ้าง
เวลาซ่อมรถลูกค้าเนี่ยเราซ่อมอะไรพังอย่างนี้เราก็ต้องรับผิดชอบให้ลูกค้า
กติกาของที่นี่เป็นยังไงบ้าง ฟิลลองบอกสิ
เราต้องซื่อสัตย์ก่อนเลยครับ แล้วก็เป็นคนที่ตรงต่อเวลาไม่มาทำงานสาย แล้วก็ต้องมีความฝักใฝ่ตั้งใจเรียนนิดนึงครับ เพราะว่าเนื้อหาค่อนข้างลึกในตัวรถล้ำสมัยขึ้น ระบบเยอะ มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาครับ เราต้องทำความเข้าใจอยู่เรื่อยๆครับ
ถามว่าที่พี่เขาเกิดการเรียนรู้เนี่ยเพราะว่าพรสวรรค์ที่อยู่หนึ่งในห้าของพี่ฟิวอ่ะมีผู้ใฝ่รู้ด้วยคนที่มีพรสวรรค์ข้อนี้จะชอบเกิดการเรียนรู้หรือเรียนหนังสือได้เรื่อยๆ ในขณะที่พรสวรรค์ของบุ้งกีอาจจะบอกว่าเราต้องเรียนรู้เพราะว่าเราต้องรับผิดชอบมันให้ได้ดังนั้นเนี่ยทุกครั้งน่ะที่เราเจอปัญหาใช่ไหมแล้วเราก็เลือกพรสวรรค์ที่เรามีอยู่แล้วเราก็ถนัดอะไปแก้ปัญหาโจทย์นั้นแทนไม่มีความจำเป็นว่าเราจะต้องมีพรสวรรค์แบบที่พี่ฟิวมีเราถึงจะเรียนมันได้
โอ้แทบจะตรงหมดเลยนะคะจริงๆก็แทบตรงหมดเลย
รู้สึกว่าได้มองเห็นอะไรลึกๆในตัวเองมากขึ้นครับ มองเห็นพรสวรรค์ของตัวเองมากขึ้น ชัดขึ้นครับ
หนูว่ามันสำคัญแบบสำคัญมากๆเลยอะปรับใช้ในชีวิตประจำวันถ้าเราเอามาใช้ให้มันถูกมันจะช่วยเราได้มากเลยค่ะสามารถทำให้เราไปสู่ความสำเร็จได้ในชีวิตค่ะ
สำคัญมากครับ เพราะว่าเราจะมองไปได้ไกลมากว่าอนาคตเราจะวางเป้าของตัวเองว่ายังไงจะไปยังไงต่อครับ ไม่หลงทาง ถ้ามัวแต่สับสนอยู่ก็แบบว่าอาจจะหลงทางอยู่พักหนึ่งเลยอย่างนี้
เราได้ทราบผลของน้องกาฟิลและน้องบุ้งกีกันไปแล้ว ช่วงหน้าเรามาลุ้นกันว่า พรสวรรค์ของน้องข้าวเหนียวและน้องโชกุนจะแตกต่างหรือเหมือนกับรุ่นพี่อย่างไร บอกเลยว่าไม่ควรพลาด
งั้นตอนนี้เปลี่ยนมือข้างที่ไม่ถนัดลองเขียนดู เอาให้สวยเหมือนเมื่อกี้
ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ทุกคนจะได้รู้แล้วว่าน้องข้าวเหนียวและน้องโชกุนจะมีพรสวรรค์ด้านใดกันบ้าง แต่ก่อนจะไปดู เราไปฟังความคิดเห็นของพวกเขากันก่อนดีกว่า ว่ามีความคิดเห็นอย่างไร หลังจากที่ได้มาทำความรู้จักรุ่นพี่ทั้งสองคน และสาขาที่พี่ๆเรียนอยู่
เด็กช่างที่ในความคิดน่าจะเป็นแบบพวกแบบเย้ยวๆตีกันอะไรประมาณนี้ แบบขับรถ ซิ่งๆ พี่เขาดู smart มากเลยเขาคนละแนวกับที่เราเคยคิดไว้เลยว่าเด็กช่างแบบที่เราคิดเอาไว้เป็นยังไงอะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สนุกและท้าทายอย่างหนึ่งเลย ยิ่งเราเป็นผู้หญิงอะค่ะ ถ้าเกิดมาเรียนพวกช่างยนต์นี้ก็ถือว่าเราถือว่าแบบเราเก่งพอสมควร
ก็ถึงเวลาที่จะได้ทราบกันแล้วว่า น้องข้าวเหนียวและน้องโชกุนนั้นมีพรสวรรค์อะไรกันบ้าง เรามาฟังครูพี่บิมอธิบายผลกันเลยดีกว่า
เมื่อกี้ที่เราถามน้องอะน้องมีความฝัน ถ้าเกิดน้องอยากไปผจญภัย พรสวรรค์นักปรับตัวของโชกุนอะน่าจะได้ ฝนตกน้ำท่วมกระทันหันขึ้นมา
อืม
เออโชกุนน่าจะรอด
อืม
ใช่
เพราะไม่รู้สึกอึดอัด
อืม
เพราะว่าบางคนที่ไม่มีพรสวรรค์ข้อนี้เขาจะงง เอาตายละว่ะน้ำท่วม เออไม่ได้เอาเสื้อกันฝนมา
อืม
โชกุนบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรครับ ถ้ามีถุงขยะ เออผมสามารถคุมตัวได้ ในขณะที่สาวคนนี้ค่ะ เมื่อกี้น้องบอกเป็นอะไรนะ หมอ เป็น
ผู้พิพากษา
ผู้พิพากษา
พิพากษา
เป็นช่างเหมือนแม่
ช่าง อืม
สิ่งเนี้ยที่ทำให้ข้าวเหนียวอ่ะพูดอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเขามีพรสวรรค์ของผู้มีความเข้าอกเข้าใจเหมือนกันกับพี่บุ้งกีแต่อีกข้อหนึ่งที่เขามีก็คือ เขาเป็นผู้ที่ไม่ทอดทิ้ง หลายๆ ครั้งอ่ะคนที่มีอารมณ์แบบนี้จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง หรือแม้แต่ความรู้สึก เช่น คุณตาคุณยายฝากความหวังไว้ จับไว้ไม่ได้ทิ้ง คุณแม่ฝากความหวังไว้ จับไว้ไม่ได้ทิ้ง ฝันตัวเองมีก็จับไว้ไม่ได้ทิ้ง แล้วก็ลองมาพิจารณาดูว่าเขาจะสามารถที่จะทำอย่างไรให้ทุกคนแฮปปี้และไม่ทำให้ใครรู้สึกเสียใจ ใช่เปล่า
ใช่ค่ะ
<laughs> ถ้าเป็นแบบนี้แล้วอะข้าวเหนียวก็ต้องคิดดูว่าอยากจะทำอะไรที่มันได้ความรู้สึกแบบนี้ แล้วก็มุ่งสู่ความสำเร็จ
เพื่อให้น้องข้าวเหนียวและน้องโชกุนเห็นถึงแนวทางที่จะนำพรสวรรค์ที่ตนเองมีมาปรับใช้ในสายการเรียนสาขาเทคโนโลยียานยนต์ได้ชัดเจนขึ้น ในกรณีที่มีความสนใจที่จะศึกษาต่อในสาขาวิชานี้ ครูพี่บิมจึงชักชวนให้น้องบุ้งกีและน้องกาฟิลลองยกตัวอย่างลักษณะของงานสายนี้ให้น้องๆฟังเพิ่มเติม
ถ้าสมมุติโชกุนกับข้าวเหนียวอยากเป็นช่างแบบพี่ จากพรสวรรค์น้องๆอ่ะ พี่ๆจะแนะนำอะไร มันมีอะไรผจญภัยให้โชกุนไหมเออ
มีค่ะมี
เอามามุ่งกี่บอกสิ
ก็อย่างเช่นการทดสอบรถยนต์ของลูกค้านะคะในการแบบซ่อมเสร็จปุ๊บก็จะมีการทดสอบวิ่งบนถนนจริงนะคะ
และทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือสิ่งที่เราเรียนรู้พรสวรรค์ในความเป็นตัวเราเนาะแล้วก็มาจับประยุกต์ว่าเราจะเลือกเรียนสายอะไรที่ถนัดอันนี้ให้สองคนนี้ไปลองวางแผนดู พี่ๆเขาขายแล้วว่าพรสวรรค์ข้อนี้มันสามารถทำอันนี้ได้ ทั้งหมดนี้คือการเรียนรู้จักพรสวรรค์ที่มีอยู่ในตัวเอง ขับเคลื่อนให้ตัวเองเจอสิ่งที่ชอบแล้วใช่ แล้วเลือกเรียนสายการเรียนที่ตรงกับพรสวรรค์และความถนัดของตนเอง แล้วได้อาชีพที่ทำอย่างมีความสุขทุกวัน แล้วได้ตังค์ด้วยค่ะ
รู้สึกตรงรู้สึกประหลาดใจนะว่าเอ้ยแบบสอบถามที่เราทำเนี่ยมันตรงกับเราค่อนข้างเยอะมากนิสัยความรู้สึกที่เรามีแล้วก็ตัวตนจริงๆที่เราเป็นและเรายังไม่เคยบอกใคร
ทำให้ได้รู้ว่าเรามีพรสวรรค์อะไรบ้างค่ะที่รู้สึกว่าตัวเองเด่นก็จะเป็นเรื่องการไม่ทอดทิ้งค่ะ แล้วก็การชนะใจผู้คน เวลาไปเจอผู้คนแปลกใหม่ก็สามารถนำไปใช้ได้หรือการทำงานกลุ่มการที่เป็นคนไม่ทอดทิ้งก็จะดีว่าเรา ให้เพื่อนมีความสำคัญในกลุ่มเท่าเทียมกันค่ะ
อ่านี่ยกตัวอย่างนะพอเข้าใจนะไล่ไปนะพี่กำลังจะบอกว่าพรสวรรค์ที่มันมีอยู่ในตัวเราอ่ะมันอาจจะรู้สึกเหมือนแบบไม่รู้เหมือนกันว่าไปเข้าใจได้ยังไงเออไม่รู้เหมือนกันว่ารู้ได้ยังไงแต่รู้อะพอวันนี้เราเริ่มรู้ว่าเรามีอ่ะเราก็พัฒนาตัวเนี้ยตั้งใจมองแล้วสัมผัสจะรู้มากขึ้นอ่ะยกตัวอย่างนะดูนะ วงกลมมันจะมีทั้งหมดสามวงใช่ไหม พรสวรรค์ของเราอ่ะมีตัวเนี้ยเกิดมาปุ๊บเลี้ยงดูมาก็เป็นพรสวรรค์ แต่ว่ามันต้องมีเรื่องความรู้กับทักษะมาบวกกัน ถ้าเกิดมีแต่พรสวรรค์เหมือนที่เรามีเซนส์น่ะ เราไม่ต้องมีความรู้กับ skill เนี่ยไม่ต้องมีทักษะไม่ต้องฝึกไม่ต้องมีความรู้ เราก็จะไปได้แค่พรสวรรค์แต่ถ้าสมมุติว่าเราบอกว่างั้นเรารู้พรสวรรค์แล้วเราเอาแบบจังๆเลย พรสวรรค์ด้วยเรียนด้วยฝึกด้วย มันก็จะเป็นแบบนี้ จุดแข็งเป็นแบบนี้แต่ยังไงก็ตามอ่ะมีพรสวรรค์แล้วอ่ะมันเป็นเซนส์แต่ถ้ามันไม่มีพรแสวงอ่ะมันก็ทำไม่ได้
จากผลการทดสอบพรสวรรค์ของน้องกาฟิลและน้องบุ้งกี่นั้น น้องกาฟิลมีพรสวรรค์ของผู้ใฝ่รู้ ส่วนน้องบุ้งกี่มีพรสวรรค์ของผู้มีความรับผิดชอบ ซึ่งทั้งสองพรสวรรค์นี้เป็นหนึ่งในพรสวรรค์ของบ้านมือและบ้านสมอง สอดคล้องกับผลการสำรวจความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่ แต่ในขณะเดียวกัน น้องกาฟิลและน้องบุ้งกี่ก็มีพรสวรรค์ของผู้มองโลกในแง่ดีและผู้ไม่ทอดทิ้ง ซึ่งเป็นพรสวรรค์ของบ้านใจด้วยเช่นเดียวกัน จึงอาจจะเป็นข้อสังเกตได้ว่า คนที่จะเรียนในสาขาวิชาเทคโนโลยียานยนต์ได้นั้น ไม่จำเป็นต้องมีพรสวรรค์ในบ้านมือหรือบ้านสมองเสมอไป จะมีพรสวรรค์ของบ้านใจหรือบ้านปาก ก็สามารถเรียนในสาขาวิชานี้ได้เช่นกัน สำหรับน้องๆคนไหนที่เริ่มสนใจและอยากเรียนต่อในสาขาวิชานี้ จะต้องเตรียมตัวอย่างไรกันบ้าง
ผู้ที่จะเข้ามาเป็นผู้เรียนของวิทยาลัยจะต้องจบม หก หรือไม่ก็จะต้องจบปวช นะครับสาขาใดก็ได้นะครับแต่ต้องมีความรู้มีความสนใจทางด้านกลไก สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับผมมีความเชื่อมั่นว่าเมื่อผู้เรียนเนี่ยสำเร็จการศึกษาไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะสามารถเป็นช่างที่ดีแล้วก็มีเทคโนโลยีสามารถที่จะซ่อมรถยนต์ตามบริษัทต่างๆที่ทำความร่วมมือได้ รับสมัครทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ นะครับเพื่อเข้าเรียน ในสาขาดังกล่าว
สำหรับน้องๆที่มีความสนใจอยากเรียนด้านนี้ในระดับปริญญาตรีไม่ว่าจะมาจากสายสามัญหรือสายอาชีพแนะแนวก็ได้รวบรวมตัวอย่างสถาบันที่น่าสนใจมาไว้ให้แล้ว
การจะเดินบนเส้นทางสายนี้อาจจะดูไม่ง่าย แต่ครูรับรองค่ะว่ามันไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอนค่ะ ยิ่งถ้าเราได้รู้จักพรสวรรค์แล้วพัฒนาพรสวรรค์ไปสู่จุดแข็งได้เร็วขึ้นเท่าไหร่ ก็จะยิ่งทำให้อนาคตของเราไปได้ไกลแล้วรุ่งเท่านั้นค่ะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า ทุกคนควรจะรู้จักพรสวรรค์ของตัวเอง พัฒนาไปสู่จุดแข็งแล้วเลือกสายการเรียนที่ใช่ ตรงกับความถนัดของตนเอง ก็จะมีความสุขในการเรียนทุกๆวัน ตอนหน้าแนะนาวจะพาไปรู้จักสาขาวิชาสายอาชีพอะไรนั้น อย่าลืมมาติดตามชมกันนะคะ กับแนะ now Season สอง The Vocational Series สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ